ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนเซตไมค์ยังไงให้เสียงออกลำโพงนะครับ ก่อนอื่นเลย นี่ครับ รูปลำโพงเห็นไหมครับ ตรงเมาส์ผม คลิกขวา เลือก Recording Device นะครับ ต่อไปเราก็จะดูว่าเราใช้ไมค์ตัวไหนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีแถบเสียงด้านหลังไมค์ครับ ตอนไหนใช้อยู่ แถบเสียงก็จะขึ้นเวลาเราพูดนะ ต่อไปคลิกขวาไมค์ตัวที่เราใช้อยู่นะครับ เลือก Property ครับ ไปที่แท็บ Listen ครับ เห็นนี่ไหมครับ Listen to this device ติ๊กถูกครับ อันนี้ของผมติ๊กอยู่แล้วเพราะผมใช้อยู่นะฮะ ติ๊กถูก แล้วกด Apply ตัวนี้นะ กดโอเค เสียงลำโพงจะมาลานะฮะ เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคไปครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไมค์ที่เสียงออกลำโพงนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ สวัสดีครับ